ก่อนหน้านี้ผมเคยสงสัยนะว่า เราทำงานไปเพื่ออะไร ไรเดอร์ไม่เคยเป็นอาชีพในฝันของผมเลย ผมควรจะได้บินอยู่บนฟ้าตอนนี้ด้วยซ้ำ ผมยังจำวันแรกที่ Robinhood บอกกับเราว่างานที่เราทำมีความหมาย
งานที่คุณทำอยู่อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่พวกคุณรู้ไหมว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายซ่อนอยู่
ผมไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันมีความหมายขนาดนั้นเลยเหรอ
ในวันที่พวกคุณออกไปทำงานข้างนอกจริงๆเนี่ย ถ้าคุณตั้งใจ คุณใส่ใจ คุณมอบหัวใจลงไปกับการทำงานเนี่ย คุณจะเริ่มรู้ว่าการทำงานของคุณเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ผมก็อยากรู้ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมได้ยังไง
สั่งมาม่าต้มยำกลับบ้านครับ พี่ของหน่อยสามถุงไหมพี่ พี่เกาเหลาสองถุงได้ยังพี่
แต่พอผมลองใส่หัวใจลงไปในงานเดิมๆ
ให้ผมไปช่วยนะครับ
ผมก็ค่อยๆได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือคนอื่น เรียนรู้ที่จะใส่ใจคนที่อยู่ตรงหน้า
Robinhood ขอบคุณมากครับ
เรียนรู้ที่จะฝ่าฟันอุปสรรค เรียนรู้ที่จะละเอียดอ่อนกับชีวิต เรียนรู้ที่จะทดลองอะไรใหม่ๆ และมีโอกาสช่วยให้โลกดีขึ้น
สิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่เป็นแพลตฟอร์มในการส่งอาหาร แต่คือการปลูกฝังให้ไรเดอร์ให้ส่งความสุขผ่านอาหาร งานของไรเดอร์จึงเป็นงานที่มีความหมาย และเราอยากให้เขามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำ
ผมได้คำตอบแล้วว่า คนเราทำงานเพื่ออะไร เพื่อให้ตัวเองได้เติบโตขึ้น และเพื่อเป็นส่วนเล็กๆ ที่ทำให้ใครบางคนมีความสุข จากงานที่มีความหมายที่เราทำอยู่ เราอาจจะเป็นแค่คนตัวเล็ก แต่เราก็ทำสิ่งที่มีความหมายได้ในทุกวัน
Robinhood ขอเป็นกำลังใจให้ทุกการเติบโตของคนตัวเล็ก